ថ្ងៃពីលវិលមេ បងប្អូនរាល់គ្នា បានមករំលឹកនឹកដល់គុណព្រះម្ដាយ ណស្ដេចមានចិត្តดีใจ พสกนิกรយើងชาวไทย น้อมถวายอาลัย សម្ដេចស្រីខាងខិនយើង ណថ្ងៃនេះ พสกนิกรจังหวัดสระเกษយើង សូមជូនព្រះអង្គสู่สวรรคาลัย កូនអើយសែនភូមិចិត្តណា ภูมิใจ ដែលបានពឹងពាក់ពនាអាស្រ័យ ក្នុងផែនដីព្រះអង្គអើយ
จะมาคารวะยาเพื่อหลักเมือง พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช อ้อนหมู่ไฮเซียวเยอ แซมสายเซียวเยอ หมู่ไฮน้อมถวายอาลัย องค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ องค์บราชชนนีพันปีหลวง หนึ่งขะเดือขึ้นต่อ เกิดณบุญคุณคู่เมืองศรี คู่เมืองไทยเด้อ พระแม่หลวงไทยลาไลเมื่อฟ้า หมู่เฮาเชียวประชาโศกา ดุล ขอเทวาไอสวน ดูแลพ่อแม่เด้อ ถ้าสถิตในดวงใจ เจ้าไทยสัวนิรันดร์
โอ้ โอ้ย แม่เอ้ยแม่ของไม่ ซอสวรรค์ข้าไหลจีแล้วจีตาก่อน กล้วยลังเทียบเยี่ยมและเซล แม่ซอสวรรค์จีตาแล้วให้กอดอะไร ตึงเพอตอน แม่ เอ้ยโอ้ยน้อยนะ ละนะ และไงได้บุญให้ดาวบืนจะรวมงานพืช กล้วยเนื้อจีกล้วยเนื้อเจ้าปนายเว่าให้คืนทัว บืนจะเว่ากูแน่นัวพระแม่มาให้ในหลวง ดวงก้อยไทยนี้อ้อกอดเจ้าดูนก็มาเร็ว ที่เกิดแนวเจ้าอ่านเที่ยวถวายพระพรสุนตนเลย แม่หลวงของข้าเนย สอบละเลว อยู่สวรรค์แสมสายเอ้ยโอ้ยนัวโอ้ยนาง ละละ โอ้ย โอ้
ย ละน้ำเอ้ยน้ำตาลินน้องเปื่อนแผ่นดินไทยพอแต่ได้หูข่าว องค์พระราชินีพันปีหลวงปวงประชาไทยเฮาโบกมือลาจากโลกแล้วโอ้ยโอ้ยดวงแก้ว สู่วิมานโอ้ยดวงแก้ว สู่วิมานโอ้ ย โอ้ย ละดวง ละมาเมื่อนี้เป็นวันเต่าพระสกนิกรศรีสะเกษของเฮา มาห้อมตอนได้ฝอนเอ็น เป็นสายนิ่งสายเน้นหลายตำบลหลายหมู่บ้านหลายหน่วยงานกระเพียบพร้อมมาย่อน้อมนบพระคุณ โอ้ยเดโนนับเป็นบุญมากล้นที่ได้เกิดเป็นคนไทย มีองค์ในหลวงองค์ราชินี รัชกาลทุกๆสมัยแผ่นดินไทยได้ถึงที่ และพอแต่มาวันนี้องค์พระราชินี เหนือเก้าได้ลาโลกแม่ได้ไกลจากลูกเต้าไปแล้วชั่วนิรันดร์ มาเถิดนะ พร้อมใจกันในวันนี้ มาส่งองค์ราชินีพันปีหลวง สู่สวรรคาลัยไทยทั้งปวง ส่งแม่หลวงสู่สวรรค์วิมาน ทอง และรวมใจกันในวันนี้ มาส่งราชินี สวรรค์กว้างได้เปิดโปง สู่สถานทิศทองแม่ได้ลาจากโลกแล้ว โอ้ยดวงแก้วสู่สวรรค์ เอ้ยโน
ครับนั้นเป็นการแสดงถวายความอาลัยในชุดการแสดงของชาติพันธุ์สี่เผ่าไทยศรีสะ สี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับเป็นการแสดงวัฒนธรรมสี่เผ่าไทยถวายความอาลัย พระพันปีหลวงโดยการแสดงของชาติพันธุ์ส่วยลาวเยอเขมรศรีสะเกษนะครับเป็นลำดับนี้ เรียนท่านอนุรัตน์ธรรมประจำจิต